หลายคนมักจะมีปัญหากับการแต่งหน้าค่ะ ไม่ใช่แค่แต่งหน้าไม่เป็นอย่างเดียวนะคะ จะใช้ครีมบำรุงอะไร จะใช้รองพื้นอะไร แล้วจะใช้ยังไงกันเนี่ย ทำยังไงผิวหน้าถึงจะเนียน วันนี้พี่อุ้มมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันค่ะ สาวๆหลายคนมักจะมุ่งเน้นไปที่ผลลัพธ์ของการแต่งหน้าใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ ทุกคนอยากมีผิวหน้าที่ฉ่ำที่วาว ที่เรียบเนียนสวย แต่งหน้าไม่ว่าจะลุคธรรมดาหรือลุคโบ๊ะจะจัด ก็สามารถมีผิวที่เรียบเนียนและน่ามองค่ะ ผิวเน้นย้ำเลยนะคะ การที่จะทำให้ผิวหน้านี้มีสุขภาพดีขึ้นอยู่กับการล้างหน้าเป็นปัจจัยสำคัญหลักค่ะ ถัดมาคือการบำรุงและการเตรียมผิวหน้าให้พร้อมกับการแต่งหน้าค่ะและคลิปวันนี้ล่ะค่ะ พี่อูก็จะมาเฉลยหมดเปลือกเลยนะคะ สิ่งที่พี่อูชื่นชอบ สิ่งที่พี่อูใช้และสิ่งที่ได้ผลลัพธ์จากการแต่งหน้าแบบนี้ล่ะค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ สิ่งแรกที่ห้ามละเลยก่อนแต่งหน้านะคะ นั่นก็คือการต้องล้างมือให้สะอาดซะก่อนค่ะ จากนั้นพี่อูก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้านะคะ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระพูดง่ายๆว่าชราน้อยลงค่ะที่พี่อูเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ของ Atomy นะ เรียกว่า three Seconds Beauty Water ค่ะ ใช้ง่ายมากค่ะ เขย่าขวดนิดนึงนะคะ แล้วก็ฉีดเลย อีกสิ่งหนึ่งก่อนแต่งหน้านะคะ ห้ามละเลยเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ พี่อูเลือกใช้ตัวนี้เลยค่ะ Atomy Hydra Brightening Capsule Essence นะคะ จะเป็นทั้งโทนเนอร์ จะเป็นทั้ง Essence นะคะ แล้วก็มีวิตามิน E ในตัวเนี่ยสูงมาก จะเห็นได้ว่าตัวเม็ดขาวๆเนี่ยนะคะ นั่นก็คือวิตามิน E เข้มข้นนั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิว แม้กระทั่งผิวบอบบางหรือแพ้ง่ายค่ะ และเคล็ดลับวัยสี่ของพี่อูนะคะ นั่นก็คือนอกจากการบำรุงธรรมดาแล้วนะ ยังจำเป็นที่จะต้องให้มันลึกลงไปกระทั่งถึงระดับเซลล์ที่เขาเรียกว่า Cell Active ค่ะ พี่อูเลือกใช้นางเอกชิ้นนี้เลยค่ะ Atomy Absolute Cell Active Ampoule ค่ะ แค่หมุนฝาออกมานะคะ ก็จะเห็นได้ว่าฝาเนี่ยถูกเปิดอย่างอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตัวจุกดูดเนี่ยค่ะ ถูกดูดของเหลวมาอัตโนมัติในปริมาณที่พอเพียงค่ะ คุณลักษณะพิเศษของแอมพูนั้นนะคะ นั่นก็คือช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ดีมาก แล้วก็แก้ปัญหาตรงจุดเฉพาะจุดเลยนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยเล็กๆ บริเวณใต้ตานะคะ หรือว่าความไม่กระชับความหย่อนคล้อยตรงนี้นะคะ มันก็จะช่วยทำให้ผิวหน้านี้เนียนเรียบ แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยได้ดี และที่ยิ่งชอบมากกว่านั้นค่ะ แอมพูเนี่ยนะยังช่วยปรับสีผิวนะคะทำให้สีผิวมีความกระจ่างใสขึ้นด้วยล่ะค่ะ ในการที่จะทำให้เซรั่มครีมบำรุงนะคะแม้กระทั่งแอมพูเนี่ยซึมเข้าผิวได้ลึกได้ดี แล้วก็สามารถสร้างประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลเกิดผลลัพธ์ได้ดีนะคะ พี่อูก็เลือกใช้นี่เลยค่ะ Atomy อี พี Skin Booster ค่ะ จะเป็นตัวที่ช่วยผลักเนื้อเซรั่มผลักเนื้อครีมผลักเนื้อแอมพูนี่ค่ะ เข้าสู่ผิวได้ลึกมากขึ้น และฟังก์ชันนะคะที่พี่อูใช้กับแอมพูนะคะ นั่นก็จะเป็นฟังก์ชันแสงสีขาว แล้วก็เลือกปรับระดับได้เลยนะคะว่าเราอยากจะได้แรงอ่อนหรือว่าได้ปานกลางแค่ไหนค่ะ การใช้นี่จะทำให้ดูนะคะ จะมีตัวอิเล็กโทรดตรงนี้นะคะ มือนะจับให้แน่นเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็งัดค่ะ ไปตามโครงสร้างใบหน้าของผิวแบบนี้แหละค่ะ ในทิศทางงัดขึ้นแบบนี้ จะเห็นได้ว่าเนื้อแอมพูนะคะ ของเหลวจากแอมพูเมื่อสักครู่ที่ทาเอาไว้เนี่ยนะคะ โอ้นี่ซึมเข้าผิวได้เร็วขึ้น มากกว่าปกติอีกเรามาต่อกันด้วยการปกป้องค่ะ ปกป้องผิวที่บำรุงแล้วนะคะ จากแสงแดดโดยเฉพาะรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี นะคะ ที่เป็นต้นเหตุแห่งการที่จะทำให้เราชราก่อนวัยค่ะ และพี่อูเลือกสูตรนี้เลยค่ะ Atomy Absolute Essence Sunscreen ค่ะ ที่มีค่า เอส พี เอฟ มากถึง ห้าสิบ บวกนะคะ และค่า พี เอ ถึง สี่ บวก โอ้โห พูดง่ายๆว่าป้องกันกันได้อย่างแม็กซิมัมเลย และสิ่งที่พี่อูชอบนะคะ นั่นก็คือเนื้อของ sunscreen เนี่ยค่ะก็จะออกแบบมานะคะ ใช้นวัตกรรมที่เหมือนกับ essence นั่นเอง แล้วเวลาใช้จะเหมือนกับการทาครีมบำรุงไปเลย สิ่งที่สำคัญนะคะ พี่อูลองใช้ดู อันนี้ลองกลับไปทำใช้ดูนะคะ พี่อูบีบเนื้อครีมลงบนกระดาษค่ะ แล้ววางทิ้งเอาไว้นะคะ หนึ่งชั่วโมงก็แล้ว สองชั่วโมงก็แล้วนะคะ มีความมันที่ออกมาติดกระดาษนี่น้อยมาก เพราะฉะนั้นค่ะสำหรับสาวที่มีความมันบนผิวหน้ามากนะคะ แล้วก็ไม่ต้องการที่จะให้เกิดความมันบนผิวหน้า พี่อูแนะนำเลยค่ะ sunscreen ชิ้นนี้เลย พร้อมสวยกันเลยยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว หยิบชิ้นนี้ขึ้นมาเลยค่ะ Atomy Healthy Glow Base ค่ะ จะเป็น base นะคะ บางคนก็เรียกว่าเป็น primer นะคะ พี่อูจะใช้เป็นลำดับแรกเลยนะคะ ก่อนที่จะใช้ บี บี Cream หรือว่า Foundation ตัวอื่นค่ะ ประโยชน์ของการใช้ Healthy Glow Base นี่นะคะ นอกจากจะเป็น primer แล้วนะนะ มันจะช่วยทำให้ผิวเนี่ยเรียบนะคะ เนียนยิ่งขึ้น ตรงไหนนะคะที่เรารู้ว่าผิวเราขรุขระหรือว่าผิวเราไม่เรียบนะคะ ภาษาแต่งหน้าเขาเรียกว่าผิวมี texture นั่นเอง คือผิวมันไม่เรียบเนียนนะคะ เป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นคลื่นเนี่ยนะคะ บริเวณนั้นเนี่ยขอให้เน้นการใช้ Healthy Glow Base เลยค่ะ และยังส่งผลนะคะทำให้ผิวหน้านี้มีความเป็นประกายมุกนะคะฉ่ำวาวฉ่ำวาว เวลาที่แสงตกกระทบกับผิวหน้าเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดใบหน้าวิ้งวิ้งเพราะสารสกัดได้ค่ะมีไข่มุกธรรมชาติบดละเอียดด้วยค่ะ เคล็ดลับอย่างหนึ่งของพี่อูนะคะ นั่นก็คือหลังจากทาแล้วทิ้งให้เซ็ตตัวสัก สองถึงสาม นาทีค่ะ มาถึงขั้นตอนของการปรับสีผิวให้กระจ่างและทำให้สีผิวนี้สม่ำเสมอกันค่ะ พี่อูเลือกใช้ Atomy บี บี Cream นี้ค่ะ ถ้าหากว่าใครเห็นสีของเนื้อ บี บี ครีมเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ นี่คือเนื้อ บี บี ครีมอัจฉริยะค่ะ ถึงแม้ว่าตอนที่เราบีบออกมาจะมีสีเข้มนะคะ หลังจากที่ลง บี บี ครีมพร้อมเสร็จนะคะ ทิ้งเอาไว้ให้ บี บี ครีมเซ็ตตัวบนผิวหน้าค่ะ สามถึงห้า นาทีเท่านั้นเอง ไม่ว่าสีผิวของคุณจะเป็นสีไหนนะคะ บี บี ครีมจะกลืนกันไปกับสีผิวของคุณค่ะ ที่สำคัญนะคะ ยิ่งทำให้ผิวนี้มีความเงางามยิ่งขึ้น ทิปส์ของพี่อูนะคะ พี่อูก็จะใช้ตัวช่วยเป็นอุปกรณ์เขาเรียกว่าฟองน้ำเกลี่ยรองพื้นค่ะ ใครที่อยากจะรู้วิธีการเลือกฟองน้ำเกลี่ยรองพื้นยังไงนะคะ พี่อูแปะการ์ดเอาไว้ให้ข้างบนนี้ค่ะ เราสามารถที่จะใช้เนื้อ บี บี ครีมนะคะ เราเริ่มทำทีละข้าง แตะเนื้อ บี บี ครีมไปก่อนค่ะ ด้วยการกดฟองน้ำเบาๆค่ะ ทิศทางในการเกลี่ยเนื้อ บี บี ครีมนะคะ นั่นก็คือไปตามโพรงขนนั่นเอง ช่วยทำให้ผู้ที่มีปัญหาสิวเป็นสิวง่าย มีปัญหารูขุมขนนะคะ นี่ก็คือเคล็ดลับในการที่จะแต่งหน้าและทำให้เกิดการอุดตันของรูขุมขนน้อยลงค่ะ พิวจะเริ่มลงทีละชั้นนะคะ เริ่มจากการใช้ปริมาณเนื้อ บี บี ครีมไม่มากนะคะ ลงให้ทั่วหน้าก่อน หลังจากนั้นนะคะ ก็ค่อยมาดูว่าเนื้อ บี บี ครีมตรงไหนที่บกพร่องหรือว่าเราต้องการปริมาณของ บี บี ครีมปกปิดลงบนพื้นที่ไหน แล้วค่อยลงซ้ำในขั้นที่สองนะคะ เห็นไหมคะว่าเนื้อสีผิวของพี่อูเนี่ยกลืนกันเป็นสีเดียวกัน และสิ่งที่สังเกตได้ง่ายและชัดเจนนะคะ นั่นก็คือผิวเนี่ยเรียบเนียนขึ้น แล้วก็ช่วยปกปิดรูขุมขนได้ดีด้วยล่ะค่ะ ถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาสีผิวใต้ตาเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ตาเบ้าลึกนะคะ เพิ่งตื่นมาแท้ๆเลยนะคะ แต่ว่าทำไมสีผิวมันโหลมันดำมันคล้ำ ตัวช่วยนั่นก็คือการใช้คอนซีลเลอร์ค่ะ และนี่คือการเตรียมผิวก่อนที่จะลงรองพื้นค่ะสำหรับรองพื้นนะคะ บางคนก็ชอบที่เป็นเนื้อครีม บางคนก็ชอบที่เป็นเนื้อโลชั่น แต่สิ่งที่พี่อุชื่นชอบมากนะคะ ใช้แล้วติดใจมากเลย เพราะมันเรียบติดผิวให้ความบางเบาที่สำคัญบำรุงไปพร้อมกันค่ะ นั่นก็คือฟาวเดชั่นเนื้อคุชชั่นนั่นเองค่ะ พี่อุจะบอกให้ว่าพี่อุใช้อะไรค่ะ นี่นั่นเองค่ะ Atomy Gold Collagen Ampoule Cushion ค่ะ ซึ่งในส่วนประกอบนะคะ โอ้โห ไม่รู้ว่า Atomy จะทำได้ยังไง มีทั้งผงทองคำที่ช่วยยกกระชับ คืนความยืดหยุ่นให้กับผิว แล้วก็เสริมคอลลาเจนจากน้ำสกัดจากดอกกุหลาบป่าค่ะ สิ่งที่สำคัญกับมีแอมพูใส่ในนี้ด้วยค่ะ ที่เป็นเซรั่มเข้มข้น พูดง่ายๆว่าไม่ใช่แค่แต่งหน้าอย่างเดียวนะคะ แต่ยังช่วยบำรุงผิวไปพร้อมๆกัน นี่แหละค่ะที่พี่อู๋เนี่ยได้บอกว่า Atomy เนี่ยไม่ใช่แค่เครื่องสำอางอย่างเดียว แต่เป็นเครื่องสำอางที่ใช้บำรุงผิวด้วย วิธีการใช้ง่ายมากนะคะ เปิดฝาออกมาค่ะนะ แล้วก็นี่ตลับ cushion เหมือนที่ทุกคนเคยคุ้นเคยกันนะคะ ฟองน้ำที่แนบมานี้นะคะ ไม่ใช่ฟองน้ำปกตินะ แต่เป็นฟองน้ำที่ต้านเชื้อแบคทีเรียได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เชียว แล้วเวลาใช้นี่ดูนะคะ ก็แค่ tap ลงไปเท่านี้เองค่ะ แล้วก็แตะเบาๆ ใช้การ tap ซ้ำแบบนี้ล่ะค่ะ การเลือกใช้โทนสีของ cushion นะคะ อันนี้ก็มีความสำคัญเหมือนกัน บางคนนะคะก็อยากจะได้สีผิวที่เหมือนกับสีของตัวเองนะคะ แต่จากประสบการณ์ส่วนตัวค่ะ ผิวแนะนำเลยนะ ใช้เฉดที่สว่างกว่าผิวหน้าของตัวเองนิดนึงค่ะ จริงๆแล้วนะคะ การเตรียมผิวเนี่ยเพียงแค่นี้นะคะ ก็สามารถที่จะทาลิปสติกนะคะ แล้วก็อายแชโดว์นิดนึง มาสคาร่าสักนิดนึง ขนตาสักนิดนึงนะคะ ก็เพียงพอแล้วนะคะ เราก็จะได้ลุคใสๆธรรมชาติไม่ได้โบ๊ะหนา อย่าลืมนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ให้เครื่องสำอางนี้เซ็ตตัวบนผิวหน้าอีกระดับหนึ่งนะคะ ผิวเลือกใช้นี่เลยค่ะ สเปรย์น้ำแร่นะคะ Rose Rain Mist นั่นเอง อ่ะ นอกจากจะให้ความสดชื่นแล้วนะคะ โอ้โห ยังช่วยทำให้เครื่องสำอางนี้ติดทนนานมากกว่าปกติค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เคล็ดลับที่ง่ายๆของพี่อูแบบนี้แหละค่ะ ไม่ว่าใครจะแต่งหน้าไม่เป็น ไม่ว่าใครจะยังไม่มีผิวเรียบเนียนสวยสุขภาพดี ถ้าหากว่าได้ใช้ตามสเต็ปขั้นตอนที่พี่อูได้แนะนำแล้ว รับรองว่าใครๆก็ได้สวยเหมือนพี่อูค่ะ ติดตามพี่อูกันต่อใน Channel ศูนย์การเรียนรู้ Atomy ราชเทวีซีรีคลับค่ะ